สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็ยังต่อกันเกี่ยวกับเรื่องของมะม่วงนะครับ ก็เป็นที่รู้ๆกันนะครับว่าหลังจากที่เราทำมะม่วงติดผลไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าตั้งแต่ ผลไม่ขีดนะครับโตขึ้นมาหน่อยนะครับเท่าเขาเรียกว่าอะไรองุ่นดองนะครับพอโตขึ้นมาอีกก็ ผลเท่าทักองุ่นลูกใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ คราวนี้ ในหลายๆท่านนะครับถามว่า ทำไมไม่พูดยาวๆบางทีนะครับผมอยากแบ่งเป็นตอนนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์ว่าบางทีเราลงเนี่ยยาวไปคนดูก็บอกว่า มันยาวไปอะไรเงี้ยก็ จริงๆเอาสะดวกผมด้วยเพราะว่าในเวลาช่วงของการทำของวิดีโอของผมเนี่ยก็จะใช้เวลาหลังเลิกงานประจำกลับมานะครับถ้าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูที่เรียกว่าเป็นฤดูร้อนมันก็ยังมีแสงในการถ่ายทำอยู่นะครับอีกสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็เอาความรู้มาฝากกันนะครับเป็นประสบการณ์ที่ทางสวนเนี่ยเอามาแบ่งปันนะครับวันนี้จะมาพูดในถึงเรื่องของ การใส่ปุ๋ยของมะม่วงนะครับสั้นๆได้ใจความนะครับว่า ในการใส่ปุ๋ยให้มะม่วงหลังจากที่ติดผลไปแล้วนะครับเรามีการบำรุงอย่างไรบ้างให้เขานะครับก็คือทางดินเนี่ยตอนนี้พอ ทางใบนะครับหมายถึงว่าทางใบเนี่ยเราให้กันมาตั้งแต่เริ่มช่อตูมนะครับ แล้วก็เริ่มเป็นผลเล็กๆติดผลเท่าหัวไม้ขีดเราก็เริ่มให้ทางใบมานะครับคราวนี้ทางดินเราก็ควรจะต้องเสริมด้วยหลังจากที่ตอนแรกที่เราไปทำถ้าใครจำได้ก็ช่วงที่ไปกระตุ้นให้มันเป็นออกดอกเนาะเราไปให้ทางดินมา หลังจากนั้นมานะครับการบำรุงตรงนี้เองนะครับเราเขาเรียกว่าต้องการการ ที่จะสร้างให้ผลสมบูรณ์นะครับ เพื่อที่ให้มันติดผลได้ดีนะครับแล้วก็ผลใหญ่นะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ผลตรงนี้ก็คือสวยได้รูปทรงที่สวยงามน้ำหนักที่พอเหมาะตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะทำเป็นเขาเรียกว่ามะม่วงที่ คัดเกรดนะครับส่งเข้าตลาด เขาเรียกว่าตลาดบนนะครับ ตลาดบนก็คือหมายถึงห้างสรรพสินค้าที่มีเกรดถ้าเกิดใครเขาทำอยู่เนี่ยก็เขาเรียกว่าตลาดบนก็เขาจะส่งเข้าห้างสรรพสินค้านะครับ ก็คือว่าเราจะต้องมาป้องกันดูแลในเรื่องของ แมลงศัตรูพืชตรงนี้นะครับ ที่จะเข้ามารบกวนอย่างเช่น พวกเพลี้ยไฟอะไรเนี้ยนะครับ แต่ทางดินเนี่ยเราขาดไม่ได้เลยที่จะต้องบำรุงคือทางดินเอง ทางสวนนะครับ จะเลือกให้นะครับ มะม่วงตรงนี้นะครับ หลังจากที่ติดผลพอเรารู้แล้วว่า พวงนี้อย่างจริงคือต้นมันเล็กนะครับ แต่ถามว่ามันไว้ผลได้ไหมนะครับ ก็คือมันจะคงเหลือไม่กี่ผลหรอก แต่ผมจะใช้ตัวอย่างนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเราเลิกงานมาปั๊บเรามาถ่ายทำได้เลย ก็เลยมาเล่าประกอบกันนะครับ พอมันเหลือไม่กี่ผล ผมคิดว่าพวงนี้จริงๆ ถ้ามันจะติดเนี่ยมันก็อาจจะเหลือสัก ผมจะให้เหลือแค่ประมาณผลถึง2ผลเท่านั้นเพราะว่าต้นมันแค่ประมาณปีกว่าๆอะไรเงี้ยต้นมันยังไม่โต ตรงนี้เป็น มะม่วงหงหลงนะครับ หงหลงหรือว่า ตัวของมังกรแดงนะครับ มังกรแดงมันก็จะติด อยู่ใกล้บ้าน ทางดินนะครับ เรามาพูดกันต่อว่าปุ๋ยที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็คือเราจะให้เป็นปุ๋ยที่ปุ๋ยสังเคราะห์นะครับ สูตรที่เป็นสูตรสำเร็จก็คือ 8 24 24 นะครับ บางทีบางพื้นที่เนี่ยก็หาสูตรที่เป็นสูตรพิเศษกว่านี้ก็คือเป็น 9 24 24 ได้นะครับ อย่างต้นขนาดนี้นะครับ ในการหลักของการถ้าเกิดใครมองว่า จะมีการพิจารณายังไงในการให้ปุ๋ยเพื่อที่จะให้ครอบคลุมนะครับ ก็คือถ้าต้นขนาดนี้ก็ใส่รอบโคนต้นนะประมาณ1กระป๋องปลากระป๋องนะครับ ตวงประมาณ1กระป๋องปลากระป๋อง แล้วก็ให้รอบโคนต้นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราต้องให้ห่างออกมานะครับ ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ซึ่ง ธาตุอาหารตรงนี้เองเนี่ย จะไปบำรุงนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยพวกบ้านผมเนี่ยมันมีหมามีอะไรวิ่งอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะ เอาจอบนะครับ มา พรวนดินกบ เพื่อให้ หมาเนี่ยมันไม่เขาเรียกว่าไม่มาทำไม่มาคุยหรือว่ามาทำให้ ตรงจุดเนี้ยนะครับ ปุ๋ยที่เราโรยเนี่ยมัน ออกไปจากพื้นที่ที่เราโรยนะครับ อันนี้ ก็เป็นพื้นที่เฉพาะด้วยนะครับ ถ้าหากพื้นที่ใครไม่มีพวกไก่พวกหมาเล็กๆ ที่มันมาคอยมากวน พวกนี้ก็สามารถที่จะให้แบบนี้แล้วก็ลดน้ำให้ปุ๋ยเนี่ยละลายลงไป เพื่อที่จะเอามาบำรุง ผลฝรั่ง ขออภัยครับ ผลมะม่วงตรงนี้นะครับ เพื่อให้ผลมะม่วงเนี่ยได้เจริญเติบโต แล้วก็ไม่แคะแกนนะครับ ก็ระยะเวลาในการให้นะครับ ซึ่งเรานับได้เลย ว่ามะม่วงเนี่ยหลังจากที่พอเริ่มติดผลเนี่ย5 เดือน5 เดือนนะครับ5 เดือน จะสามารถเก็บผลได้ บางอันก็4 เดือนนะครับ แต่ผมบางทีผมจะพูดอันที่นานที่สุดคือประมาณ5 เดือนอะไรเงี้ย จะสามารถเก็บผลได้ก็คือว่าเราจะให้เขาเนี่ยบำรุงไปทุกๆเดือน นะครับ เดือนละ1ครั้ง1ครั้งนะครับ เราก็ให้ปุ๋ยสูตรนี้ไป แต่ว่า ช่วงที่ใกล้เก็บประมาณสัก 20 วันอะไรเงี้ยครับให้เปลี่ยนปุ๋ยเป็น 13 13 21 ก็ได้ เพื่อที่จะทำให้มะม่วงเนี่ยมีรสชาติหวานยิ่งขึ้น แต่จริงๆถ้ามะม่วงเนี่ยโดยธรรมชาติสายพันธุ์บางตัว อย่างเช่นอกล่องน้ำดอกไม้เนี่ยถ้าเรายิ่งไปให้สูตรหวานเนี่ยมันก็จะทำให้หวานถูกใจกับลูกค้ายิ่งขึ้นนะครับ โดยปกติคือมะม่วงก็หวานอยู่แล้ว แล้วก็เราให้บำรุงอีกมะม่วงก็จะหวานแล้วก็จะถูกใจลูกค้ายิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากกัน สั้นๆประมาณนี้นะครับ ว่าการให้ปุ๋ยในช่วงมะม่วงติดผลเนี่ยเราให้ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับ แล้วระยะเวลาในการให้ปุ๋ยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ